และไอเดียคอนเซปต์ถึงได้แต่งเพลงตัวนี้เป็นจังหวะที่เหมือนจังหวะสนุกสนานใช่ไหม
คอนเซปต์นี้ก็คิดถึงหนึ่งก็คือมันน่าจะ ไม่น่าจะเป็นเพลงเศร้า หรือเป็นเพลงที่ เงียบๆหรือเบาๆอย่างนั้นก็คิดถึงลุงพลว่าเขาน่าจะต้องการพลังใจ
ครับ
ถ้าพูดถึงกำลังใจเราบางครั้งเราก็คิดถึงคาราบาวคิดถึงจังหวะโจ๊ะๆอะไรอย่างนั้นก็เลยมาแนวนี้ แต่ว่าก็เห็นว่าอีสานเราก็ไม่แพ้ใครก็เลยใส่จังหวะเป็นแนวอีสานไปด้วย
ครับ
ก็เลยทำให้มัน อะไรนะทำให้ลุงพลเองอาจจะรู้สึกว่ายิ้มได้หรือมีความสุขขึ้น
ครับ
อย่างนี้นะ
ครูเพลงนี่ก็เป็นคนที่จังหวัด
และอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีนะครับ
จริงๆก็เป็นคนเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาทำงานที่อุบลนี่
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้างานนะครับ เตรียมจัด
แล้วก็เอ้ยเราช่วยแชร์ใช่เด็กๆ
AMAI นะครับคุณธนาบอกแล้วว่าจะไปลืมไว้หนัง
สวัสดี
จ้าขอบคุณคุณพี่อุบลมากนะครับ ขอบคุณ 336 นะครับ ขอบคุณมากนะครับ